สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงชาวอุดรดังๆพร้อมกันครั้งหนึ่งเลย สุดยอดสุดยอด น่ารักมาก ดีใจมากนะครับวันนี้ที่ได้มาที่อุดรนะครับมาเจอกับพี่น้องชาวอุดรทุกคนนะครับเมื่อกี้ตั้งแต่ลงสนามบินแล้วนะฮะ อะไรฮะ กรุงเทพก็มาอ่ะขอเสียงกรุงเทพหน่อยเร็ว เออ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเยี่ยมยอดไปหมดนะฮะ อาจจะเย็นๆใจเย็นๆเรากินกันทุกงานกรุงเทพนะฮะเออนะฮะดีใจมากที่ได้มาวันนี้นะครับตั้งแต่ลงเครื่องแล้วเมื่อกี้แบบว่ามาต้อนรับกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อะไรครับอะไรครับ ทางนู้นเรียกร้องอะไร เอ่อต้องขอโทษนิดนึงนะครับตอนนี้สื่อสารกันด้วยเสียงอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเกิดสื่อสารกันด้วยหัวใจเนี่ยรู้เรื่องแน่นอน ถ้ามีอะไรใช้ใจส่งมาอย่าเพิ่งใช้เสียงนะครับเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง จ๋าจ๋าเมื่อกี้ใช้ใจมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ ว่าไง เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ นี่ โอ้โห นี่ทุกคนน่ารักขนาดนี้ถ้าเป็นไปได้อยากไปนอนที่บ้านเรียงตัวแล้วเนี่ย โอ้ยคนอุดรนึกว่าจะรักโดยสงวนตัว อย่างนี้ โอ้ย โอ้ยตายตายตาย พี่เดินซองรับไม่ได้อ่ะ คือแบบเกิดมายังไม่เคยเสียตัวให้ใคร เกิดมาไม่เคยเสียตัวให้ใคร แต่ว่าเคยเสียใจครั้งหนึ่ง ให้เธอคนเดียว เยี่ยมยอดคนใดจะบ้านนอกได้ขนาดนี้นะฮะ อ่ะ ไปฟังเพลงกันดีกว่านะฮะ ตอนแรกเพลงแรกเป็นเพลงชอบจีบนะครับเพลงเร็วๆสนุกสนานไปนะครับเพลงต่อไปนี้จะเป็นอะไรครับอะไรครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรฮะ ฝากอะไรนะฮะ ผ้าพันคอใส่ตอนนี้ได้ไหมโอ้ขอบคุณครับใส่เลยก็ได้เราไม่ขัด เอ่อกล้องกล้องนะครับช่วยซูมมาที่หน้านิดนิดหนึ่งนะครับที่จะแต่งตัวตัวเอง อะไรครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า อะไรฮะอะไรฮะ อ๋อ ถือตุ๊กตาให้อันนี้คงไม่ต้องถือร้องทั้งงานนะฮะนะฮะเออ ขอบคุณมากที่ให้ความอบอุ่นกับฤทธิ์หนาวมากนะครับอีสานบ้านเราหนาวแล้วนะครับดีใจมากเลยนะครับ